ถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะ อยากให้พี่ประภาสช่วยแนะนำหุ้นที่มือใหม่ควรหลีกเลี่ยง เหมือนที่แนะนำในคลิปว่าหุ้นโรงไฟฟ้ายังไม่ควรยุ่ง
อืม
และมีหุ้นอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ยังไม่ควรยุ่ง
อืม
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย ได้เลย ยินดีเลย
อันนี้ผมหมายเหตุก่อนว่าจริงๆเนี่ยพี่ประภาสกับผมเคยอัดคลิปนี้ อี พี ที่สามสิบ สามสิบเจ็ด ชื่อคลิปหุ้นเจ็ดประเภทที่มือใหม่ควรหลีกเลี่ยง เปิดดูเปิดดู อย่าตะลึงว่าจำได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้จำดีขนาดนั้น <chuckles> หุ้นเจ็ดประเภทที่มือใหม่ควรหลีกเลี่ยง ก็ไปเสิร์ชดูอันนี้ก็จะคุยกันยาวเลยนะ เผื่ออยากฟังเวอร์ชั่นเต็มๆ อ่ะ อันนี้ก็พอสังเขปแล้วกันว่าอะไรบ้างที่แนะนำว่ามือใหม่ไม่ควรยุ่ง
ได้เลย
ครับ
ก็ <clears throat> อย่างแรกนะอินดี้เดี๋ยวบอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกเนี่ย <clears throat> แต่มันเป็นความยากสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะ คือเดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดถึงประเภทหุ้นหรือว่าจะพูดถึงอุตสาหกรรมไปเลยดี พูดอุตสาหกรรมเลยดีกว่าไอ้ตอนนั้นน่ะตอนที่อัดคลิปเรื่องเจ็ดหุ้นเจ็ดประเภทเนี่ย
อืม
เอ่อตามประเภทหุ้น ตามประเภทหุ้น แต่วันนี้จะพูดเรื่องอุตสาหกรรมเลยแล้วกัน
ใช่
จะได้เข้าใจมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะ
คราว คราวที่แล้วมัน
ก็
คราวที่แล้วมันจะมีแบบ ไอ พี โอ อะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ใช่จำได้
เออ ไอ พี โอ
แล้วก็หุ้นเอ่อไซเคิล
หุ้นผีบอกอะไรเงี้ย
เออหุ้น cycle ด้วยอะไรอย่างเงี้ย <coughs> นะ
อืม ๆ
อ่ะอันเนี้ยทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าพูดถึงมือใหม่อ่ะเบิร์ตพี่ว่าเขาอาจจะแยกไม่ออก <coughs> ว่า
อ๋อ
หุ้นประเภทนี้เป็นหุ้น cycle หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่บอกว่า
เออจริงครับ
อ่ะดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวพูดพี่เจาะอุตสาหกรรมให้เลยนะครับ <coughs> ก็เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วนี่บอกแล้วว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมือใหม่ก็ไม่ไม่ได้ง่ายนะนะครับอ่ะหนึ่งละนะครับนะก็นับโรงไฟฟ้าด้วยแล้วกันนะครับหนึ่งสองเนี่ยพี่บอกว่าหุ้นอสังหาครับ
อืม
หุ้นอสังหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหุ้นที่พี่คิดว่านะครับเป็น <coughs> เป็นหลุมสำหรับเม่าอ่ะเยอะ
ครับ
เป็นหลุมสำหรับเม่าเยอะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ามันเข้าตำราแทบทุกอย่างเข้าตำราคืออะไรบ้างหนึ่งหุ้น
เออ
พี อี ต่ำสิบเท่าซึ่งกลุ่มนี้ต่ำสิบเท่าทั้งกลุ่มเลยสองปันผลสูงอีกโอ้โหนี่มันแบบ
อืม
<coughs> สวรรค์ชัดๆคนอื่นช่าง
คือเข้าตำรา เข้าตำราในด้านดี
ใช่เข้าตลาดในด้านดี
เออ
<coughs> นะครับไปเอ่อแล้วก็สองคือปันผลเยอะใช่ไหมครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่ฉัน <coughs> ค้นพบขุมทรัพย์ขุมทรัพย์แล้วเพราะว่าเป็นทั้งหุ้นที่ราคาถูก
อืม
พี อี ต่ำสิบเท่าหุ้นมาตัว พี อี หกเท่าเจ็ดเท่าโอ้โหซื้อไปปุ๊บ ห้าหก ปีคืนทุนแถมปันผลอีกปีละ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
อืม
มันจะมีอะไรดีกว่านี้อีกนะครับ
อืม
สิ่งที่จะบอกคือว่าหุ้นอสังหาเนี่ยนะครับคุณต้องเข้าใจลึกซึ้งมากๆเพราะว่า ปัญหาหุ้นอสังหาคือเขาเนี่ยต้องหาลูกค้าใหม่ทุกปี
อืม
ดังนั้น ในปีหน้าเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับ ว่าเขาเนี่ยจะสามารถหากำไรหารายได้และกำไรเนี่ยได้เท่ากับปีนี้หรือมากขึ้น ไม่มีอะไรการันตีเลย นะยากมาก
อืม
มันคาดเดาอนาคตยาก นั่นคือสิ่งที่ตลาดหุ้นน่ะรู้
อืม
ก็เลยกด ราคาของเขาเนี่ยให้ พี อี ต่ำไม่ถึงสิบเท่า เพราะการคาดเดาอนาคตที่ยากนั่นเอง
อืม
โอเคนะดังนั้นเนี่ย
อา
มันเป็นหลุมแบบว่าหลอกเม่าแบบว่ากลุ่มแรกๆได้ง่ายมากนะครับ ก็ต้องควรระวังไว้
ครับ
แนะนำว่า ก็ ถ้าส่วนตัวนะ ก็ ก็ ก็แนะนำว่าอาจจะ ควรหลีกเลี่ยง นะครับ
อันนี้ confirm ช่วย Certi Certify by ผู้เชี่ยวชาญ ด้าน การเป็นเม่ามานะครับ <laughs> ที่ซื้อหุ้นอสังหา Certify by ผมเลยนะครับ เออ แนะนำ แนะนำว่า แนะนำให้ไปทางอื่น <laughs>
แนะนำว่าไง อ๋อ โอเค
แนะนำให้ไปทางอื่นก่อน ถ้าเลือก เลือกได้นะครับ
ใช่ใช่นะครับ เพราะว่า คือไม่ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่ใช่นะครับ คือถ้าเราเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งนะครับ
อืม
เราลงทุนอะไรก็ได้ครับ นะ ไม่มีใครบังคับเราหรอกนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ย พี่ก็แนะนำว่า จริงๆแล้วเนี่ย มือใหม่บางทีไม่ ไม่ ไม่เข้าใจธุรกิจที่แท้จริงนะครับ ก็ทำให้พลาดได้ง่ายๆนะครับ เพราะดังนั้นเนี่ยหุ้นอสังหาเนี่ย เอ่อ บางบริษัทนะครับ ย้ำว่าบางบริษัทนะครับ อาจจะไม่โตเลยก็ได้ ถือสิบปีไม่กำไรก็ได้ครับ
อืม
หมายว่าหุ้นน่ะ ราคาหุ้นน่ะ ไม่กำไรเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะหากำไรเพิ่มขึ้นได้แล้ว นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยอันตรายนะครับ
อืม
ต้อง ต้อง ต้องพิจารณาไว้ สาม รับเหมาก่อสร้าง นะ
อืม
รับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็คล้ายๆกับอสังหาเมื่อกี้เหมือนกัน คือว่ารายได้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ นะไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ
อืม
บางปีเนี่ยมีงานน้อยนะ ต้องแย่งประมูลขาดทุนอีก ได้งานนะ แต่ขาดทุนก็มี เพราะว่างานน้อยเกินไป มันต้องบอกว่าประมูลงานมาเพื่อเลี้ยงคนไง
อืม
นึกออกปะ นะ
อืม
เนี่ยต้องใส่ประเด็นพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมีความผันผวนสูงมากนะครับ ง่ายๆคือกลุ่มอสังหาเนี่ย เกือบทั้งกลุ่มอะ ลงทุนยากนะ ยกเว้นที่ง่ายหน่อยคือพวกห้างสรรพสินค้า นะ อันนี้โอเคหน่อย ห้างสรรพสินค้า เพราะว่าเขามีรายได้ recurring หรือรายได้ประจำไง ใช่ปะ คือค่าเช่าใช่ปะ
อืม
เออ อย่างเงี้ยมันยังโอเคไง นะ นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นรายได้ที่เป็น non recurring หรือว่ารายได้ที่ไม่ประจำอันเนี้ยลงทุนลำบากนะครับ ต่อมาคือพวกปิโตรครับ
อืม ปิโตร
ปิโตรเคมี
ครับ
อ่า ปิโตรเคมี ใช่ ปิโตรเคมีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยราคาขายนะครับ หรือต้นทุนก็แล้วแต่นะครับ มันเขาเรียกว่า ผันผวนตามราคาโลก
อืม
คือบริษัทเนี่ยกำหนดราคาขายเองไม่ได้นะครับ กำหนดต้นทุนเองก็ไม่ได้ ต้นทุนกำหนดไม่ได้ ราคาขายกำหนดไม่ได้ บางช่วงเวลาเนี่ยเราจะเห็นครับว่าบริษัทปิโตรเนี่ยโอ้โห กำไรดีต่อเนื่องเลย กำไรดีต่อเนื่องเลย แต่สุดท้ายบางทีเราอาจจะไปดูช่วงสั้นๆ ไปดูช่วงเวลาที่เขาแบบดีที่สุดของในชีวิตพอดีเลย
อืม
ดีที่สุดในชีวิตแล้ว คือช่วงนี้ เดี๋ยวผ่านช่วงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเลวร้ายไปอีกห้าปีสิบปี เนี่ยบางทีเรามองไม่เราไม่เข้าใจ
ครับ
cycle เขานะครับ ก็แนะนำว่ามือใหม่เนี่ย ผมว่าควรหลีกเลี่ยงนะ นะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มพลังงานอ่าแล้วเขามองว่า โอ้โหปตทไง ดีจะตายอ่ายอมรับก่อนว่าส่วนตัวคิดว่าปตทเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยมนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงมือใหม่ไงนะครับว่า การลงทุนในธุรกิจที่เป็นพลังงานนะครับ พลังงานเนี่ยพี่บอกว่า พลังงานคืออะไร พลังงานเนี่ยก็คือน้ำมันเป็นหลักนะคือน้ำมันเป็นหลักนะครับ
เอ๊ะแล้วปิโตร ปิโตรก็คือพลังงานใช่ไหม?
ไม่ไม่ปิโตก็ไม่ใช่ คือปิโตเนี่ยมีต้นทุนเป็นพลังงาน คือน้ำมัน
อ๋อ
อ่าแต่จริงปิโตคือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเบิร์ดไม่ใช่ไม่ใช่พลังงานไม่ใช่
อาโอเค
ไม่ใช่ กลุ่มพลังงานเนี่ย พวกน้ำมันเนี่ยนะครับ
ครับ
ปั๊มเปิมอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ หรือจะเป็นอะไรนะโรงกลั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโรงกลั่นเป็นเอ่อ
อืม
refinery แล้วโรงกลั่นหรือไม่จะเป็นพวกแบบเอ่อขุดเลยขุดเจาะหาน้ำมันเลยอะไรเงี้ยนะครับกลุ่มเนี้ยก็ไม่แนะนำเหมือนกัน เหตุผลเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันน่ะเหมือนกันก็ผันผวนน่ะนะครับแล้วเนี่ยช่วงไหนราคาน้ำมันดีก็โอ้โหกำไรดีเลย ช่วงไหนราคาน้ำมันตกเนี่ยขาดทุนนะเขาเรียกว่า stock loss นะขาดทุนนะครับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ผันผวนมาก
เออเนี่ย จริงจะว่าไปนะ เอาง่าย ๆ อย่าง เอ ที พี สามสิบ ที่เราพูดกันไปก่อนหน้าเนี้ย ที่เป็นบริษัทขนส่ง
อืม
ใช่ไหมครับ ที่เราไปเยี่ยมชมกิจการกันมากับศิษย์เก่าเนี่ย
ครับ
คือแค่ว่าต้นทุนกิจการของเขามีค่าน้ำมันอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับใช่
คือเรายังแบบจ้องกันแล้วจ้องกันอีกเลย ใช่ไหมว่าแบบ
ใช่
เอาให้ถูกอีกหน่อยได้ไหม อุ๊ย ปีนี้ราคาน้ำมันขึ้น
ใช่
มันจะกะ กระทบแค่ไหนวะเนี่ย คือขนาดมันมีแค่อยู่แค่
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เป็นของต้นทุนน่ะ มันยังแบบ เรายังต้องแบบกังวลมันพอสมควรเลยอะ
ใช่
ใช่เปล่าครับแต่ไอ้
ใช่เลย
ไอ้พวกนี้คือแบบเต็ม ๆ เลย พวกพลังงานพวกปิโตรเนี่ย
เต็มๆเลย ใช่เพราะพลังงานคือขายพลังงานเลยขายน้ำมันตรงๆเลยดังนั้นเนี่ยต้นทุนแค่ผันผวนเล็กน้อยเนี่ยมันก็มันคือต้นทุนทั้งหมดอะเบิร์ด
อืม อือ ๆ ๆ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ <clears throat> ก็กลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็แต่ต้องแยกออกนะในกลุ่มพลังงานอ่ะบางทีมันมีมันมีบางอย่างอ่ะซ่อนอยู่เช่นบางบริษัทเนี่ยนะยกยกอย่างเฉยๆนะครับขอย้ำนะครับยกตัวอย่างนะครับบางบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มพลังงานก็จริงแต่ ไม่มีผลกระทบต่อความผันผวนของราคาเลยก็มี
อา
อ่าเช่นยกอย่างชื่อหุ้นเลยนะแต่บอกกันนะครับว่าไม่ได้ยกตัวอย่างเพื่อให้ซื้อนะครับเป็นการยกตัวอย่างเป็นเคสกรณีศึกษานะครับก็คือ บาฟ บี เอ เอฟ เอส นะอย่างบาฟเนี่ย
อาเป็นเหมือนส่ง ส่งใช่ไหม ท่อส่ง อะไรงี้เปล่า?
ใช่เขาทำท่อส่งน้ำมันทำรับจ้างเติมน้ำมันในสนามบินเห็นไหมเขาเป็นรับจ้าง
อืม ครับ
อ่าเขาซื้อน้ำมันมาขายไปโดยที่ <coughs> ก็คิดค่าจ้างดังนั้นเนี่ยเขาก็ <coughs> ไม่ได้มีความไม่มีความเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันที่ขึ้นลง
อืม
อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคถือว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความผันผวนมากนักนะครับแต่ก็บอกนะว่าจะซื้อหุ้นก็ต้องไปวิเคราะห์เอ่อกิจการว่าตอนนี้เขามีปัญหาอะไรอยู่แล้วก็เอ่อวิเคราะห์ตัวเอ่อผลกระทบของโควิดหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายดูราคาด้วยว่าถูกหรือแพงนะครับอ่ะ
ครับ
โอเคนะห้ากลุ่มแล้วพลังงานไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาคือกลุ่มเดินเรือ กลุ่มเดินเรือนะครับกลุ่มเดินเรือเนี่ยมันอ้างอิงกับพวก demand และ supply ของการใช้เรือนะอ้างอิงการใช้เอ่อ
อืม
demand supply ของการใช้เรือนะครับบางช่วงเวลาเนี่ย ที่มี demand เยอะๆอย่างสองปีเนี้ยคือ demand เยอะมากใช่ไหม demand การใช้เรือนะเยอะมากทำให้ค่าระวางเรือมันเพิ่มขึ้นสูงทุกทุกหน่วยเลยนะทุกหน่วยเลยนะครับก็ทำให้หุ้นกลุ่มเดินเรือเนี่ยโอ้โหกำไรกันแบบ
อืม
มโหฬารมโหฬารมโหระทึกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าในช่วงเวลาที่อ่ะคำถามนะพี่คิดพี่ถามต่อนะพี่ถามว่าตอนนี้ค่าระวางเรือสูงมากเลยกำไรนี่แบบมหาศาลเบิร์ตกำไรมหาศาลคำถามคือ
อืม
ถ้าเบิร์ตเป็นอู่ต่อเรือ ถ้าเบิร์ตเป็นเจ้าของบริษัทเรือ
ครับ
ตอนนี้เบิร์ตควรทำอะไรอยากทำอะไรดีกว่าอยากทำอะไรดีกว่า
ถ้าเป็นอู่ต่อเรือ แล้วราคาน้ำมันสูง
หรือเป็นคน ไม่ใช่น้ำมันราคาน้ำมันสูงตอนนี้มีความต้องการใช้เรือ
ๆเอ๊ย ค่าระวางเรือ
เออค่าระวางเรือสูงถูกต้อง
ก็ต้องต่อเยอะ
ก็ต้องต่อเยอะๆถูกต้องไหมถูกต้องแล้ว
ๆอา คือรีบผลิตออกมา
เออรีบผลิตออกมาให้มันทันช่วงนี้เพราะว่าโอ้โหค่าระวางเรือสูงมากเลยกำไรดีมากเลย
ขาย
แล้วเนี่ยจะได้ออเดอร์ในการต่อเรือเยอะมาก
อืม ๆ
แต่คำถามคือเรือลำนึงเนี่ยกว่าจะต่อเสร็จเนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆ
อืม
เป็นปี นะคำถามคือแล้วเมื่อผ่านไปสองสามปีข้างหน้าเนี่ยครับพอปริมาณเรือที่ปีนี้โอ้โหต่อกันอุตลุดเลยนะในสองสามปีเนี่ยมีปริมาณเรือเยอะขึ้นเยอะขึ้นคำถามคือ demand เนี่ยในสองสามปีข้างหน้าจะเยอะเท่าวันนี้ไหม demand ในการใช้เรือนะ
อืม ก็ต้องน้อยลง
อาจจะน้อยลงเพราะว่าช่วงนี้มันถูกบีบอัดเข้ามาใช่ปะจากช่วงโควิดที่ล็อกดาวน์ก็ไม่มีการใช้เรือเลยใช่ปะพอเปิดล็อกพอเปิดล็อกดาวน์รอบแรกนะรอบแรกพอเปิดล็อกดาวน์รอบแรกปุ๊บเนี่ยโอ้โห
อืม ใช่
demand มันอั้นอ่ะก็ปิดไปสองสามเดือนอ่ะนั้น demand มันก็อั้นก็ล้นออกมานะเขาเรียกว่า pent up demand demand ล้นออกมาก็ทำให้ราคาเอ่อค่าระวางเรือมันสูงมาก demand มันมากกว่าปกติไงอ่ะ pent up demand
อืม
อ่า pent up คือแบบสูงขึ้นบีบอัดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็หลังจากสองสามปีข้างหน้าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้ล่ะแต่ปริมาณ supply หรือเรือเนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วอ่ะเนี่ยราคาค่าระวางเรือจะเป็นยังไงก็ร่วงสิครับใช่ไหมพอค่าระวางร่วงเฮ้ยกำไรคราวนี้จากที่เยอะๆมากๆ
อืม
margin สูงๆเนี่ยสุดท้ายขาดทุนนะครับ
ครับ
ขาดทุนนะ แต่กลุ่มนี้ขาดทุนก็ยังต้องวิ่งเรือ เพราะอะไรเพราะว่าก็มีเรือแล้วมีต้นทุนแล้วอะถ้าไม่วิ่งขาดทุนหนักกว่านี้
อืม อืม
การวิ่งก็คือเป็นการลดการขาดทุนนะแล้วก็ดังนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มเรือก็จะเป็นไซเคิลค่อนข้างจัดมากนะครับก็คือพอช่วงไหนที่ดีก็ดีกันโอ้ยกำไรมหาศาลพอช่วงไหนที่แย่ก็ขาดทุนเลยนะอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยคนหลีกเลี่ยงนะกลุ่มที่หกแล้วนะครับ
อืม
นึกก่อนนะ
ธนาคารเงี้ยล่ะ
นี่ก็นึก เออ คือ <coughs> ธนาคารเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยพี่ยังคิดว่า เอออะถ้าถ้าเป็นมือใหม่นะก็ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง เพราะว่าอย่างนี้ ที่จะให้เลี่ยงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับกลุ่มธนาคารและการเงินเลยดีกว่าเบิร์ตอยากจะเหมาเลยด้วยซ้ำกลุ่มธนาคารและการเงินนะกลุ่มธนาคารและการเงินนะครับกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันเติบโตตามเศรษฐกิจไทยไหมใช่
อืม
ใช่
อืม
มันเติบโตนะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนครับว่าธนาคารก่อน ธนาคารเนี่ยนะครับรายได้มาจากอะไรมาจากดอกเบี้ย
ครับ
ดอกเบี้ยมาจากอะไรมาจากการปล่อยกู้จะปล่อยสินเชื่อนะครับแล้วใครมากู้จะบอกว่าธุรกิจมากู้เป็นส่วนใหญ่นะธุรกิจเนี่ยก็หลากหลายเลยท่องเที่ยวอะไรค้าขายค้าปลีกใช่ไหมอะไรอีกโอ้เยอะแยะนะภาคบริการภาคผลิตสินค้าโรงงานภาคผลิตส่งองค์ส่งออกทุกคนกู้แบงก์หมด
อืม
ทุกคนกู้แบงก์หมดดังนั้นเมื่อเกิดวิกฤต
อืม
กับอุตสาหกรรมไหนก็ได้ เมื่อเกิดวิกฤตกับอุตสาหกรรมไหนก็ได้ธนาคารกระทบหมด ถูกไหม
อืม
เนี่ยดูรอบนี้เลย รอบนี้นะวิกฤตรอบนี้นะครับเป็นวิกฤตที่กระทบกับภาคท่องเที่ยวใช่ไหมก็คือโรงแรมเป็นหลักนะครับคำถามคือ เนี่ยธนาคารกระทบไหมกระทบ
อืม
เดี๋ยวถ้าอีกไม่กี่ปีสมมติเล่นๆนะอีกไม่กี่ปีนะ มีสักอีกสักอุตสาหกรรมหนึ่งกระทบ แบงก์กระทบไหมกระทบอีก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันกระทบตลอดเวลานะมันเป็นไซเคิลจัดมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือธนาคารเนี่ยมันใหญ่มากแล้ว พอใหญ่มากแล้วเนี่ย ยอดขายเขาเอ้ยไม่ใช่สินเชื่อเขาเนี่ยสองล้านล้านแล้วอ่ะมันโหมันใหญ่มากอ่ะใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วอ่ะตอนนี้ต่อหนึ่งแบงค์นะสองล้านล้านต่อหนึ่งแบงค์นะ
อืม
คือมันใหญ่มากจนกระทั่งเขาโตยากแล้วเศรษฐกิจไทยในอนาคตมันก็โตไม่เยอะนะครับดังนั้นธนาคารเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ ก็เป็นไซเคิลจัดๆละนะครับโตไม่เยอะแถมเสี่ยงที่จะเกิด crisis ได้ตลอดเวลานะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเจอนะครับถ้าเจอนะ financial crisis ในอนาคตนะฮะโอ้โห หนัก บอกเลยว่าหนักหนักหนัก
อืม
หนัก เออประมาณนี้นะก็ คุณหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วแล้วกลุ่มการเงินอื่นๆจริงๆแล้วเนี่ย ก็ พี่มองว่าในระยะยาวเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังโตอยู่ดีก็ตามนะ
อืม
ที่เป็น non bank นะครับ ยังโตอยู่ก็ดีอะแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยจริงๆก็ไม่อยากเชียร์เลยนะพูดตรงๆนะด้วยความรักเลยนะ
ครับ
คือถ้าคุณมองว่าจะฉาบฉวยเงี้ยอ่ะไม่ว่ากัน แต่ถ้าถือยาวๆเนี่ยพี่ว่าน่ากลัวนะเพราะว่าแบงก์ชาติอ่ะจำเป็นที่จะต้องเข้ามากำกับดูแล ไม่ให้เกิดหนี้เสียเยอะๆในระบบ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเข้ามาเขาเรียกว่าควบคุมอ่ะนะเพดานดอกเบี้ยกดลงขึ้นดอกเบี้ยโอ้โหมัน
อืม
non-bank จะโดนบีบมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอ่ะนะครับ
อืม ๆ
คือต้องบอกว่า non-bank เนี่ยเมื่อก่อนดีมากโอ้โหสวรรค์เลยหกปีที่ผ่านมาคือสวรรค์เลย
เออ
แต่ from now on เนี่ยพี่ว่ามันไม่ได้สดใสขนาดนั้น
อืม
เนี่ยปีหน้าเนี่ยเผลอๆจะแบบเผลอๆนะเผลอๆนะ ปีหน้าจะเป็นปีแบบท้ายๆแล้ว ที่จะ enjoy อ่ะ
อืม
เพราะปีหน้าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยไงใช่ป่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็เนี่ยน่าจะเป็นเจ็ดกลุ่มคร่าวๆที่พอนึกออกตอนนี้ว่า ว่าว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะ พี่ว่าไม่เหมาะกับมือใหม่เลยอะถ้าคุณอยากลงทุนแล้วกำไรชัวร์ๆนะ
คำว่าใหม่นี่ ใหม่ขนาดไหน?
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้อะไรเลย อันนี้แน่นอน
ใช่ก็
คือจริง ๆ ถ้าไม่รู้อะไรเลย ก็ประเภทไหนก็ยังไม่ควรอยู่แล้วเปล่า?
ใช่
<chuckles>
คืออย่างนี้เบิร์ตพี่บอกว่าถ้าเป็นมือใหม่กิ๊กกิ๊กเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นมือใหม่กิ๊กกิ๊กเลยเนี่ยต่อให้นะเบิร์ตต่อให้มีความรู้แล้วนะหุ้นกลุ่มเจ็ดกลุ่มเนี้ยก็ยังไม่แนะนำนะ
อืม อา
เออ ต่อให้มีความรู้แล้วด้วยนะ ก็ยังไม่แนะนำนะ เพราะว่าคืออย่างนี้ประเด็นของมือใหม่คืออะไร พี่ว่ามือใหม่เนี่ยปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับเบิร์ตคือความเข้าใจ
อืม
ความเข้าใจในในใน cycle อ่ะใน cycle วิกฤตเศรษฐกิจในอะไรพวกเนี้ย ยังเห็นภาพไม่ครบ
อืม
ยังเห็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไงเห็นจิ๊กซอว์ไม่ครบอ่ะ เออ
อา ๆ
เออ ยังไม่ยังไม่รู้อะว่าแบบ เอ้ยมันต้องต้องยังไงต้องประมาณไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณคล่องคล่องคุณเก่งแล้วนะ คุณอยากลงทุนอะไรแล้วแต่คุณเลย แต่ถ้ามือใหม่เนี่ย
อืม
ต่อให้มีความรู้แล้วเนี่ย พี่ก็แนะนำว่าควรเลือกกลุ่มไหนนะมาประโดดประโยชน์ประเด็นนี้กว่า ควรเลือกเออเดี๋ยวมีอีกตัวตัวหนึ่งกลุ่มที่แปด ไอ พี โอ ไอ พี โอ เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า
อืม
ไอ พี โอ เนี่ยต้องยอมรับว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ ไอ พี โอ เนี่ยมันเก็งกำไรเป็นหลัก เก็งกำไรเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยมันมันมีความผันผวนสูงมาก
อืม
ประเมินยาก เพราะไม่มีอดีตให้ประเมินนะครับ ก็ยากสำหรับมือใหม่นะครับเนี่ยประมาณแปดกลุ่มนี้อ่ะทีนี้คำถามคือควรเลือกกลุ่มไหนอ่าควรเลือกกลุ่มไหน วิธีการเนี่ยให้ดูแบบนี้
เออ
ดูว่า ดูดีๆนะ มีสองประเด็นนะสองประเด็นพอแล้วนะครับหนึ่งในอีกห้าถึงสิบปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเจ๊งไหม หนึ่งนะหนึ่ง
อืม
ดูก่อนว่าเขาจะเจ๊งไหมมีโอกาสเจ๊งง่ายไหมมีโอกาสโดน disrupt ง่ายไหมโอเคปะ
อืออืม
หนึ่งนะดูว่าในอีกห้าปีข้างหน้านี้เราคิดว่าเรายังต้องใช้สินค้านี้อยู่ไหมใช้บริการนี้อยู่ไหมอ่าห้าถึงสิบปีข้างหน้าเลยนะไกลๆเลยนะหนึ่งข้อสองสำคัญกว่าข้อแรกอีกคือเราคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ไหมนะย้ำนะต้องค่อนข้างแน่ด้วยนะว่ากำไรและรายได้ของบริษัทเนี่ยในห้าปีข้างหน้าในสิบปีข้างหน้าเนี่ยยังสามารถเติบโตได้แน่ๆค่อนข้างมั่นใจอ่ะโอเคปะ
อืม อืม อืม
ต้องรู้เหตุผลด้วยว่าจะขึ้นได้เพราะอะไรถ้าคุณจะมั่นใจนะคุณต้องรู้เหตุผลไม่ใช่นึกเอาเอง
อืม
นะไม่ใช่นึกเอาเองต้องหาข้อมูลด้วยยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นปตทอ่ามาปตทกันก่อนนะสมมุติก่อนว่าเป็นปั๊มน้ำมันดีกว่าอ่ะสมมุติเป็นปั๊มน้ำมันกันสมมุติเฉยๆนะอยากให้เห็นภาพชัดๆนะครับถ้าเป็นปั๊มน้ำมันเงี้ยคำถามคือในอีกห้าปีปั๊มน้ำมันยังมีอยู่ไหมมี
มีอืม
ใช่ไหมสิบปีมีไหมมีอ่างั้นข้อแรกผ่านละโอเคผ่านข้อแรกแต่ข้อที่สองครับ คำถามคือในอีกห้าถึงสิบปีข้างหน้าเราคิดว่าปั๊มน้ำมันจะขายน้ำมันมากได้มากขึ้นไหมครับ
ก็พูดไม่เต็มปากนะ
เฮ้ยไม่นะครับ เต็มปากนะ
ไม่แน่นอน
โอ้แน่นอนครับแน่นอนว่าไม่ครับ
แน่นอนว่าไม่
เออแน่นอนว่าไม่
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
เดี๋ยว
อย่างที่บอกว่าต้องหาข้อมูลไงว่าเขาเรียกว่า oil consumption หรือว่าปริมาณ
ผมผมผมจะบอกว่าไม่เต็มปากในด้านเติบโต <chuckles> แต่พี่คือเต็มปากในด้านไม่โตแน่นอน <chuckles>
อ๋อ โตไม่โตแน่นอน ใช่
เออ
เต็มปากว่ามันมันมันไม่ใช่ไม่โต มันลดลงแน่นอนเออมันลดลงแน่นอนเพราะว่า
อา
คือ oil consumption หรือว่าปริมาณการใช้น้ำมันเนี่ยการบริโภคน้ำมันเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงแล้วและแน่นอนว่าอย่างที่เรารู้กันว่าในอีกสามถึงห้านี้ห้าถึงสิบปีก็ได้อะห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยคนจะใช้ อี วี เยอะขึ้นแน่นอน
อืม
คนใช้ อี วี เยอะขึ้นแน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าคนใช้ อี วี เยอะขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันก็ต้อง คนใช้น้อยลงนะครับเห็นไหมเราจะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าคุณต้องมองอนาคตเห็นไหมหัวใจของการลงทุนการมองอนาคตไม่ใช่มองปัจจุบันหรืออดีตปัญหาของนักลงทุนที่ล้มเหลวคืออะไรมองอดีตเฮ้ยอดีตดีมากเลยนึกออกไหมเนี่ยสามปีมันได้ดีมากเลยดีมากเลยคำถามคืออนาคตอาจจะไม่ดีก็ได้ไงนะ
อืม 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 อืม
งั้นคุณต้องมองอนาคตนะสองข้อนี้พอนะง่ายๆพอนะนะครับหนึ่งมองที่ว่าจะเจ๊งไหมในห้าสิบปีข้างหน้ายังอยู่ไหมยังอยู่ไหมสองคือรายได้กำไรจะเพิ่มขึ้นไหมเอาแบบค่อนข้างแน่ด้วยนะคุณต้องหาข้อมูลนะว่าบริษัทมีแผนอะไรแล้วมีความเป็นไปได้ไหมอ่าขยายไปต่างประเทศจะจริงหรือเปล่าชัวร์หรือเปล่าพยายามมองด้านร้ายไว้ก่อนเชื่อผม
อืม
อืม
มองด้านร้ายแล้ว แล้วอะไรนะ เหมือนกับว่า ตอบคำถามในด้านร้ายนั้นน่ะ
ใช่
ให้มัน ให้มันไม่มีคำตอบว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะ ใช้คำว่าอะไรวะ
ใช่
พูดแล้วงง เออ คือเหมือนพยายามหาข้อโต้แย้งที่มันจะไม่โต
ใช่
แล้วหาไม่เจอ
ใช่
อะไรงี้ ใช่เปล่า?
คือคือมันอาจจะหาเจอ มันอาจจะหาเจอ แต่ว่า ถ้ามันแบบไม่ใช่เป็นประเด็นที่มัน โอ้โห มันแบบไม่โตแน่ๆเลยว่ะ มันจะโตท่าไหนวะ นึกไม่ออก imagine ไม่ออกเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยก็ ก็ ก็ยากละ แต่ถ้าบอก เฮ้ย มันก็ดูพอเป็นไปได้นะ เออ ใช่ไหม เช่น อุตสาหกรรมก็ยังเติบโตอยู่นะ อย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้าอุตสาหกรรมยังเติบโตอยู่
อืม
เฮ้ย มันก็เป็นไปได้นะเบิร์ต ใช่ไหม
อืม
อืม เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หาตัวเลขอะไรพวกนี้
อืม แต่พวกนี้ผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ด้วยนะ คือ คือเวลาเราวิเคราะห์ อย่างเงี้ย ถ้าคนแบบอ่อนประสบการณ์อะ ผมมองว่า คือบางคนอาจจะไป over estimate ในบางเรื่อง แล้วก็ under estimate ในบางเรื่องด้วย
อืม
เช่น สมมุตินะ บริษัทเขาแบบเขา perfect ทุกอย่างเลย จุดอ่อนน้อยมาก แต่ก็อาจจะไปคิดได้ว่า อ้าว แล้วเกิดแบบ โทษนะ คือ ซีม่องเท่งกันหมดเลยล่ะสมมุติ คืออย่างเงี้ย เหมือน over estimate แบบ <laughs> หรือว่าอยู่ดี ๆ ระเบิดอะไรลง มีสงครามลง over estimate กันหมด ในบางเรื่อง ในขณะที่บางเรื่องที่แบบควรจะ ควรจะ estimate ประเมินให้ดีอะ ก็ไป under มัน คือแบบ อ๋อ ไอ้เรื่องนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เขาเก่งอยู่แล้ว ผู้บริหารเก่งอยู่แล้ว ยังไงก็รอด <chuckles> เออ นึกออกเปล่า ถ้าคนอ่อนประสบการณ์มันมันจะอย่างงี้ไง
อืม
คือมโน มัน มันไม่เห็นของจริงมาก่อนอะ ก็จะคิดอะไรไปได้เรื่อยหมดอะ ตาม สื่อที่เสพมาก่อนหน้านะครับ
ก็จริง ก็จริง ก็จริง
<chuckles>
ก็จริง ก็จริง
เออ ก็ ก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรเหมือนกันนะ <unintelligible>
หาข้อมูล เราต้องหาข้อมูลมา มา หาข้อมูลมา เขาเรียกว่าอะไรนะเบิร์ต หาข้อมูลมา มา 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 proof อะ
อา มา proof อืม
อย่ามโนอะ เออ อย่ามโนอะ
อืม
ลดการมโนนะ มโนนี่คืออันตรายนะ คิดไปเองว่า
อือ ๆ
เนี่ยเขาอยู่มาได้ตั้ง สามสิบ ปีแล้ว เขาอยู่ต่อไปได้แน่นอน เออ ก็ใช่ แต่มันอาจจะไม่โตก็ได้ไง
อืม
เนี่ยแต่เขาเก่งมากเลย เขา <coughs> เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศ ก็ใช่ ก็ไม่เถียง แต่ <coughs> ปัญหาคือ เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เก่งแค่ไหนเนี่ย มันบางทีนะครับ ปัจจัยภายนอกอะเบิร์ต มันก็
อืม
ใช่ปะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะครับ อย่างเงี้ย คนจะใช้ อี วี เยอะขึ้น แล้วใช้น้ำมันลดลง มันหลีกเลี่ยงได้ไหมล่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนธุรกิจไปแล้ว แต่ก็คำถามคือมันจะชดเชยกับการลดลงทันกันไหม มันดูแบบเดาอะนะ มันดูเดาอะใช่ปะ
อืม
มันดูไม่แน่ใจอะว่า
อืม
พอธุรกิจเดิมมันโอ้โหขนาดใหญ่มาก ยอดขายมโหระทึกมาก จะเอาธุรกิจไหนกี่สิบธุรกิจมาทดแทนกันได้อะ
อืม
โอ้โหมันก็ไม่ง่ายนะ
อืม
ธุรกิจขนาดแบบเป็นหลักรายได้นะ หลักล้านล้านอะ โอ้โหเบิร์ต ธุรกิจที่มีรายได้หลักล้านล้านบาทสองล้านล้านบาทอ่ะต่อปีอ่ะโอ้โหมันต้องต้องใหญ่แค่ไหนวะ
อืม อืม
แล้วจะหาอะไรมาแทนได้อ่ะในขณะที่ ซี พี โอ โทษนะ ซี พี โอ เนี่ยยักษ์ใหญ่สุดๆแล้วนะในประเทศเนี่ยยอดขายรวมนะทั้ง ซี พี โอ ทั้งแมคโครรวมกันแล้วนะยังห้าแสนเองอ่ะ
อืม
เออโหแล้วจะเอารายได้ไหนมาแทนกันนะครับต้องยังต้องเอา
อืม
ซี พี โอ แมคโคร โลตัส บิ๊กซี โอ้ยทุกห้างมารวมกันยังยังเพิ่งจะล้านล้านเองอ่ะ
<chuckles> เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมๆ
แล้วเขาจะไปหารายได้มาจากไหนมาชดเชยกันล่ะใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะประมาณนี้
อะ โอเค คำถามต่อมา